มาแล้วครับน้ำจิ้มได้ที่แล้วโอ้โหนี่ครับ
แต่มันต้องลองสักหน่อยเนาะ
เนื้อหนอกเกือบสองโลนะครับเนื้อหนอกนี่นี่ครับ
อืมอืม โอ้เนื้อนุ่มมาก
หืม
เนื้อนุ่มมาก
ย่างแล้วก็ลาด้วยพริกไทยดำครับ สายเนื้อนี่นะ ดู
อืม
อะไร
อร่อย
<laughs>
อร่อย
โอ้เป็นยังไงเนาะเชฟพงษ์สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับ อี พี นี้จะพาน้องเชฟพงษ์ไปเล่นน้ำ <laughs> เป็นไง
พอก่อนจะเล่นน้ำนะดูดูคนละ
หายคิดถึงไหม
ปาด จังเลย
หายคิดถึงโรงเรียนไหมลุงพงษ์เชฟพงษ์
ดูดูพอแล้ว
เอ๊ะ โอ้โหวันนี้ได้ เชฟครับเชฟมือหนึ่งของลุงเด่นมาตัดหญ้าให้เรียบร้อยแล้วครับ
ยังฟัง
โอ้เหลือเหลือฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะเออเอาดีๆนะเดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำมีเมนูเด็ดให้กิน ฮะ โอ้ยยังไม่บอกว่าเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวมันมีถ้าถ้าบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะทำงานช้ามีแน่นอน โอ้ย อ่ะเหลืออีกฝั่งเดียวมาโอ้โหเดี๋ยวหลังมาทำคลิปกันสบายๆเลยครับนี่มาตกปลามานั่งกินบรรยากาศอย่างนี้เลยครับ โอ้เดี๋ยวให้เชฟพงษ์ทำงานโอ้โห นี่ครับผลงานเชฟพงษ์เฮา ดูดีมีชาติตระกูลขึ้นเยอะเลยสวนลุงเด่นพร้อมหรือยัง
ไป
ไป
กว่าจะได้บอกอีเนี่ยหิมตายเลยนะ
เราแต่งตัวสลอบ้านเดี๋ยวพาไปเล่นน้ำไปกินข้าวปิกนิกกันครับรอบมีเมนูเด็ดรับรองหายเหนื่อยแน่นอน ไปไปไปกับลูกกะไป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 โอ้แต่งตัวหล่อขนาดนี้ใช่เหรอเนี่ย โอ้โห
เกิดมันหล่อครับ
นอกจากจะหล่อยังขี้โม้อีกแต่หากนะครับใกล้ถึงหมายแล้วครับนี่เดี๋ยวนี้ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศของสะพานแม่น้ำกกนะครับก่อนเอ่อเลยอำเภอเวียงเชียงรุ้งมาหน่อยนี่เป็นสะพานที่ยาวมากครับระยะทาง น่าจะเกินกิโลนะครับนี่เดี๋ยวเราจะไปนั่งอยู่ใต้สะพานนี้นะครับ ก็โรงเรียนมาถ่ายที่ประจำตรงนี้มันเย็นดีครับ อากาศร้อนๆพาเชฟพงมานั่งเย็นๆนะชมบรรยากาศ
ร้อนจริงๆครับ
ร้อนกันวันนี้
ใครไม่เคยตัดหญ้าหมูหรอกร้อนขนาดไหน
สามสิบเก้าองศาเองไม่ร้อนหรอกสามสิบหกองศาแต่ดูเหมือนจะสามสิบเก้าองศานะครับเนี่ยสะพานนี่ยาวมากเดี๋ยวเราจะนั่งใต้สะพานนี้กันนะครับนี่ น้ำกำลังดีครับอากาศเย็นสบายโอ้โห ดูครับดูบรรยากาศหน่อยโอ้มีคนมาหาปลาด้วยนะ นี่ครับมีคนมาหาปลากันเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราไปหา location อยู่ใต้สะพานนี่ครับมีความร่มเย็นดีสบายสบาย โอ้คนมาหาปลากันเยอะเลยครับเดี๋ยวเราไปจัดเมนูกันตรงนู้น ไปบรรยากาศ ดีๆครับบรรยากาศน่ามานั่งนะครับมีคนมาหาสมบัติด้วยนะเราไปนั่งนู้นเลยเนาะ ติดริมน้ำฝั่งนู้นครับบรรยากาศเย็นๆสบายครับเดี๋ยวนั่งกินกับน้ำเลยนะครับสบายๆเลยครับวันนี้มาเที่ยวสบายไหมอย่างเงี้ยชอบไหมชอบไหมเชฟพงษ์
ตอนตอนขาปิ๊กตอนตอนกินนี่กินมันหมดเลยขาปิ๊กจะให้เบา
อ่า โอ้ยเมนูเราให้น้อยๆนั่นเนี่ย ผลประมาณสองเที่ยวคนละ
ขายผักจ้ารับอะไรไหมจ้า
ฮะ ไม่รับอ่ะไปเลย นะ ครับ ถ้าเป็นช่วงอื่นก็จะเป็นที่เขามาเล่นน้ำกันนะครับของชาวบ้านที่นี่เขาก็จะมาตั้งซุ้มตั้งอะไรเล่นกันแถวลำแม่น้ำกกเนี่ยนะครับใต้สะพานนี่นะเป็นที่แลนด์มาร์กเลยแหละครับ เออ ฉลาดเว้ยเชฟพงเรา ก็เห็นเธอลงไปเดินกับเขา โอ้เลิกตัวเฮ้ย ลึกอ่ะ ก็อาจจะติดเกาะกันนะ โอ้ โอ้ น้ำมาแรงๆนี่ติดเกาะเด้อ อืม อืม นี่ครับบรรยากาศ โอ้บรรยากาศดีมากครับจัดกันตรงนี้เลยเนาะ พงอยากจะกินชาบูเอ่ออย่างก็เชฟผง มาล่า
มาล่า
แต่ลืมเอามาแต่ว่าเรามีของดีกว่านั้นนี่คือเนื้อหนอกวัวดู วัวตัวหนึ่งนะครับจะมีเนื้อหนอกเนื้อหนอกนี่มันเป็นส่วนที่โรงเรียนชอบกินมากมันเป็นเนื้อที่มันมีเนื้อแทรกนะครับย่างกับกระทะทองเหลืองพี่น้องเอ้ยนะวันนี้มีมีเห็ดเข็มทองนะครับมีผักชีฝรั่งมีต้นหอมผักชีนะครับ ก็น่าจะเป็นกินเป็นขี้เพี้ยเหมือนเดิมนี่ชาบูขี้เพี้ยครับเพี้ยจากอลิสแม่มันเพี้ยหัวดีครับโอ้ยนี่นะเนี่ย สุดยอดเดี๋ยวไปเอาดีมาใส่เพิ่ม แถมว่ามีความอลังการครับมี ซอสเห็ดทรัฟเฟิล ป้าทุกอลังการก็เชฟพงเขา นี่
อีกอะ
เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนแป๊บหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยส่วนของเนื้อหนอกครับเหมาะแต่แต่เนี่ยเนื้อที่มันมีเนื้อเนื้อแทรกอยู่เห็นไหม เขาจะมีเนื้อแทรกอยู่ข้างกลางเนี่ย หั่นสูตรไอเนื้อหนอกนี่นะเอาจุนะยิ่งเคี้ยวยิ่งนุ่มครับเพราะว่า มันอยู่มันอยู่ส่วนหลังของหลังวัวเนี่ยมันจะเก็บพลังงานเก็บโปรตีนเก็บไขมันไว้เยอะเวลามันแล้งมันร้อนจัดเนี่ยมันจะเอาพวกนี้มาทำให้มันมันอยู่ได้ในทะเลทรายถ้าเป็นพวกอูฐนะแต่นี่เป็นของวัวนะ เดี๋ยวมีเห็ดมีพริกลาบมีข้าวคั่วทำน้ำจิ้มแจ่วจุกันเนาะใช่พงเนาะ
ครับผม
อ่าโอเค รอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเตรียมของแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับเนื้อมันแทรกๆอย่างนี้นะครับเนี่ยแทรกมันนะเชฟพงก็จะทำน้ำจิ้มแจ่ววันนี้ข้าวคั่วโรงเรียนคั่วข้าวคั่วเองตั้งแต่ตอนหกโมงเช้าครับนะ ใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่ขี้เพี้ยครับ เพี้ยของแต้เลยใส่น้ำปลาเข้าไปครับ หอมเลยล่ะเป็นอันนี้จุได้ด้วยนะ บรรยากาศดีครับติดแม่น้ำ
โอ้ ถ้าคนแบบสายเนื้อ จะห้องหู้เลยว่ามันหอมขนาดไหน
นี่นะขี้เพี้ยนะ
อ่าครับหอมจริง
เอาเลยเทเลยเทเลยเพี้ยแต้เนาะ เหนียวตุ้ยๆครับนี่อืมดู คนเลยใส่น้ำปลาใส่ผงนัวเข้าไปหน่อยนะรับรอง อร่อยจี๊จ๊าดแน่นอนครับ อืม ใส่ต้นหอมผักชีใส่ผงนัวเข้าไป ได้จุกันแน่นอนครับน้ำจุ น้ำเพียๆข้นๆเลย
อืม
เพียแต่นี่มันหอมแต่ใช่พงเนาะ
เหนียวดูความเหนียวมัน
ขมๆเนี่ยขมกิ๊กนะครับนี่นะมาแล้วครับน้ำจิ้มได้ที่แล้วโอ้โหนี่ครับ
มันต้องลองสักหน่อยเนาะ
เนื้อหนอกเกือบสองโลนะครับเนื้อหนอกนี่นี่ครับเดี๋ยวจะจะหั่นบางๆเอาไปย่างนะครับย่างครับกระทะทองเหลืองแต่ว่าก่อนที่จะย่าง ปาดงี้เลยเด้อ อ๋อดูลีลาครับ
อ่าทะลุเกียร์ให้หน่อยบอก
นี่ดูสีสันมันนี่มันมีน้อยเลาะเลาะนี่ไหมนี่นี่ครับมีมันแทรกนิดๆหน่อยๆครับ
ขอ ช่วยสักหน่อย
หั่นจุอันนี้เคี้ยวมันๆมากนะครับ หั่นแล้วมันจะมันๆครับ บอกกินตัวเนื้อบางๆจัน
เอายังไงอะอ๋อ
หั่นเป็นลูกเต๋าเลยจะได้อร่อย
โอเค ชอบแบบนั้นแก
อืม เออนั่นแหละ
อื ม
เออนั่นแหละมันจะได้เต็มปากเต็มคำโอ้ที่ถอดนาเลอยู่เด้นาเลงานหลายครับเอ้าเชฟพงชิมดู
อืม มันเต็มปากเต็มคำยังเปิดมันได้คนเฒ่าเคี่ยวไปดีอ่ะ
เช็ด ใช้ตะเกียบให้หน่อยกัน
โอ้เนาะ
เออมันจะได้เป็นมาตรฐานนี่หน่อย
ผู้ดีกะ
ผู้ดีหน่อย ผู้ดีตีนแดงขึ้นมาหน่อย
วันนี้ก็เป็นผู้ดำมาทั้งวันแล้ววันนี้
เออ เอาชิมดูครับ
อืม น้ำจิ้มเพี้ยขมๆครับผม
อยากขม
ขมแต่เนี่ยกี้จิ้มมาละ
ครับ
อืมอืม โอ้เนื้อนุ่มมาก
หืม
เนื้อนุ่มมาก อืม
มันเป็นเนื้อเนื้อหนองเนื้อนุ่มเลยอะ
อืม
นุ่มเลยครับเชฟพงติดใจครับดู
อืม อืม
อะไร
อร่อย
<laughs>
ยอด
มาเอานั่งยังไงดีวะ ถ้ากล้องผมล้มนี่ผมก็บอกตรงเลยนะผมจะเสียหายอย่างแรง <laughs> ถ้ากล้องล้มนี่ก็จะมีความเสียหายอย่างแรงเอาเดี๋ยวเอาน้ำจิ้มมาจั่วมาก่อนนะเดี๋ยวเคลียร์บางอย่างกันนะครับนี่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 โอ้โห อ่ะนี่มีดนี่ฝนมาอย่างแรงเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเชฟพงษ์เราจะทำน้ำจิ้ม ชาบู นี่นี่หม้อมันเอียงไปหน่อยไหมเชฟพงษ์หาอะไรให้มัน balance กันหน่อยอย่างนี้ไหมหาหาหินใส่ให้หน่อย เพี้ยแต้ๆเลยครับนี่ใส่เข้าไปเลย นี่ ที่แรกเชฟพงษ์อยากจะกินไอ้
มาล่า
มาล่าแต่ลืมเอามาครับเมื่อกี้ล้างรถล้างหม้ออันนี้ถุงพลาสติกทุกอย่างต้องเก็บให้ดีนะครับอย่าให้มันไปตามน้ำนะ นี่ใส่ขี้เพี้ยเข้าไปเพี้ยงเขามีน้อย เติมเพี้ยขวดลงไปหน่อยหนึ่งผมครับผมตายเบาเรื่องพี่น้อง ดูเขียวย่งๆนี่ครับ อรรถรสเหมือนกับการรับประทานต้มขม
นึกว่าแกงอ้อม
ต้มขมต้มขมอ่า
ไหลบนหน่อย
เดี๋ยวเราเคลียร์ช้อนเคลียร์ตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ได้ไหมได้เนาะ
เออได้ได้ได้ นี่เอาเห็ดมา ตรงนี้ไม่มีใครเห็นตรงนี้เอามา ฝากเนื้อไว้ตรงนี้ก่อนนะนี่เนื้อเนื้อหนอกครับ ฝากนี้ไว้ก่อนเดี๋ยว หั่นตะไคร้ก่อน ใส่ตะไคร้กับข่าครับหอมหอมใบมะกรูดใบมะกรูดอยู่ไหนละใส่ใบมะกรูดไปหน่อย
ไม่สดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดใส่รากผักชีลงไปครับ นี่เอาใช้พงสตาร์ทแก๊สเลย
อันนี้ต้องได้ใจไฟแช็กเหรอ
ต้องติดแล้วทีเดียวติดเลยนะครับ พอมันสุกมาใส่ต้นหอมผักชีหั่นเนื้อ เนื้อนี่หั่นแบบนี้เลยเนอะ เนื้อเรานี่หั่นแบบโอ้เฮทัฟเฟอร์ ซอสนี่อร่อยมาก อุ้ย ไฟไหม้แล้วเนี่ย ไฟไหม้ตรงนั้นนะ นี่นี่นี่พี่น้องดูโอ้โห เดี๋ยวผมจะเอาเรียงในผมนั่งกับพื้นเลยดีกว่าวะหินนี่เกิกเว้ย โอ้อย่างนี้สบาย สบายกว่ากันเยอะ อ๋อนี่มีเคล็ดลับใส่ซุปเนื้อก้อนไปสักอันหนึ่ง
เอาจัดการมาเลยเดี๋ยวผมไปใส่ใส่รอแล้วเดี๋ยวนี้กำรอแล้วเนี่ย
เออ เดี๋ยวย่างให้อร่อยอร่อยใจเย็นๆนี่ อืม นี่เวลาหั่นก็นี่เลยครับ โอ้ตรงนี้มันอยู่แทรกอยู่ตรงนี้เชฟพงษ์ นี่ตรงนี้ครับเขาจะมีขาวๆเห็นไหม นี่แหละ
มันแสก
มันแทรกนี่แหละ
เอาแผ่นขนาดนี้เลยได้ก่อนบางๆ
เดี๋ยวจะจัดให้
<laughs> เอาแค่กันอ่ะ
นี่
อืม
อย่างนี้นะ
อืม
ยิ่งบางๆยิ่งดีนะครับ นี่ยิ่งบางๆยิ่งเงี้ยยิ่งดี
อืม
ฟังเสียงครับ มันเจอกับกระทะทองเหลืองแล้วก็มันแทรกที่อยู่ในเนื้อเนี่ย เห็นไหม นี่ครับ อืม ดู โอ้ปิ้งแห้งๆเชฟพงใส่นี่หน่อย ใส่พริกไทยเม็ดสีดำหน่อย ใส่พริกซอสใส่พริกไทยดำเข้าไปโรยหน่อยครับ หอม โอ้โหนี่ครับดูสีสันหน้าตาแบบใกล้ๆครับเป็นน้ำมูชาบูน้ำเชฟพงเบาไฟนิดนึง ลองเอาตะเกียบมากลับเนื้อหน่อยดิใกล้ยังนะครับเนี่ยสีสันหน้าตาครับดู โอ้โหย่างแล้วก็ลาด้วยพริกไทยดำครับ สายเนื้อนี่นะ ดู โอ้ที่จริงอย่างนี้สุกนะถ้าสุกถ้าสุกเหนียวนะครับ แต่อย่างนี้พอดีใครอยากจะกินน้ำซุปก็ตักเอาน้ำซุปอย่างนี้เลย เป็นเป็นแจ่วขมครับเป็นเหมือนต้มขม
จริงๆย่างฟังเดียวกับถึงลำมันน่ะ
โอ้ เอออ่ะลองชิมชิมดูหน่อยชิมดูหน่อย กินกับน้ำจิ้มแจ่วที่เราทำเองได้เมื่อกี้นะ อืม อ่าเอาเชฟพงชิมเลย
อืม
ทำไม
พอ
อืมเป็นยังไงเหนียวไหม เหนียวนิดหน่อย
พี่หน่อย
นิดหน่อยเธอได้อยู่เนาะ
อร่อยเลย
เออนี่ครับดูดูดู
ที่ถึงแม่เนี่ย
เอ๊ะ
น้ำตาจะไหล
ทำไมอ่ะร้อนเหรอ
ครับ
ดูดูดูครับดู หืม
เป็นมือหั่นอย่า
เออ
ขอแบบบางๆแบบอย่างกี้แล้วผมจะแส่แล้วพอ
แสบๆพอแล้วกัน
ครับ
ก่อนอื่นเลยลองลองซดนี่ก่อนความเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับความแซ่บความนัวมันนะ ลองชิมดูขี้เพี้ยต้มครับ ปะโตอีปออีแม่เฮ้ยลองจิ้ม
ผมได้สูตรใหม่
มันดีแบบมันผสมดีแบบเยอะมาก
เฮ็ดเที่ย
อืม อืม อีปออีแม่เฮ้ยขมไม่ขมแบบ ขมหวาน ขมเหมาะขมล้ำขมแซ่บขมนัวครับ ชอบผักกันอย่างกระไซไปเลย โอ้ย กินลงไปถึงๆอือมันแสบท้องกับอะไรวะน่ะแสบท้องกับ สัตว์ป่าหรือว่าแสบกับอะไรกินลงไปเนี่ย แซ่บมะเนี่ยย่างผักนี่ย่างข้างบนเลย
ขมมากเลย
เนี่ย เดี๋ยวเติมน้ำเปล่าหน่อยดีกว่าป่ะ รู้อยู่ว่าชอบกินขมแต่ก็ไม่ได้ขมขนาดนี้ ใส่ทั้งดีใส่ทั้งพี่ ขม ขมตายมาเอาเรื่อง เอาบางๆก็ใช่ผม
อยากลองแบบ
อืมเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
แร่แร่
แร่อย่างนี้มันจะไม่เหนียวเลยนะมันจะนุ่มเลยนะนี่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 ดูดูดูโอ้ใหญ่ไปไหม
เอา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 เดี๋ยวนี้ออกหน่อย
มันนี่เหรอ
ครับ
มันนี่อร่อยนะ
มันจะออกหน่อยมันมันหนาถ้าทำไงเกี่ยวจะมาพูด
โอ้ยเนาะคนเท่านี่ก็เลย คนเท่าเอออ่ะ
นี่
เอาเอาลวกจุ่มกับไอ้นี่เลยใช่พง
ไปคุณเลย
จุ่มสามนาสามสามวิ
อันนี้ขอขอแบบย่างก่อน
ฮะ
ย่างสว่างกัน
ย่างย่างแบบสว่างนะนี่นี่ถ้าจะให้อร่อยครับเอาจุ่มน้ำเพียนี่ครับ นับเลย น้ำซุปเนี่ยยิ่ง เขาเรียกว่าอย่าง
อ๋อ
ยิ่งจุ่มน้ำหวานของเนื้อมันก็ยิ่งลงไปมันก็ทำให้ ความนัวมันก็จะจะแม่นครับ
เออติดติด
จุ่มพอมันสะดุ้งนี่ครับนี่มันโดนความห้อน นี่แหละจะได้ความหวานจิ้มกับแจ่ว ผมแล้วผมอีกครับ อืม ไม่เหนียว
นี่แร่แร่แร่
อืม อืมอืม อืม นุ่ม ถูกครับ อืม ผมตายเบาเรื่อง
เด็ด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 
เดี๋ยวเรากินกับเห็ดซอสเห็ดทัฟเฟิลดู ของใหม่เลยนะพี่เจจากบริษัท เอ เอฟ เอ็ม เอามาให้ชิมครับอร่อย อืม เออ นะเดี๋ยวให้เจ๊พง ลวกเนื้อมาหนึ่งอันแล้วจะให้เจ๊พงอ่ะบีบแล้วลองชิมดู รอติดตามนะครับ ลองชิมดูเชฟพงรับรองติดใจครับซอสเห็ดทัฟเฟิลครับโอ้ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย
ใส่เยอะเหรอ เหรอโอเคได้กันนะ
เออนี่แหละแค่นี้แหละครับนี่นะหอมเห็ดทัฟเฟิลครับปัดโถ เหมือนเหมือนกินกับผักกินกับมายองมันเป็นคล้ายๆกับมายองเนสอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชิมแล้วอร่อยแน่นอน อันนี้กินเสียงดังเหมือนซุดไม่ได้นะ อือหือ
อืม
หือ
เหมือนมายองเนสอ่ะ
แล้วก็รสชาติมันหอมเหมือนกันนะ
อร่อยอร่อย
อืม
อืม
นี่อยากได้ก็ถามพี่เจนะ
อืมเอาเนี่ยพริกบ้าน
<laughs> ถามไอ้
ไอ้ไอ้เจ๊
เออ
ส่งมาให้ผมทักสองช้องเด้อ
นี่นะ
คอมได้นะไอ้
เออ ซอสเห็ดทัฟเฟิลเอาเอาเอาหน้าหน้าตามันมาดูดีหน่อยถ้าเพื่อนๆไปเจอซื้อกินได้ครับนี่นะเขาก็มาให้ผมชิมฟรีเอ็ม
อร่อยอร่อยจริงอันนี้อันนี้รับประกันเลยอร่อยจริง
นี่นี่ ซอสเห็ดทัฟเฟิลครับนะบริษัท เอ เอฟ เอ็ม อร่อยจริงนี่ กินกับผักสลัดเฉยๆก็อร่อยใช่พงนี่นะ ครับเอาย่างกินกันไปเลยครับกระน้ำกำลังเดือดแบบนี้เลยครับดู เห็ดย่างขี้เพี้ยครับดู นี่ครับใครชอบเนื้อสายเนื้อนี่เมนูนี้ถูกใจแน่นอนครับ เจ๊พงดูดีสันนี่ ย่างเข้าไป นี่ ปาดเข้าไป เชฟพงเนี่ยตะเกียบเดินตกน้ำ เอาใหม่เนี่ย
โอ้น้ำบริสุทธิ์
น้ำนี่ไหลมาจากประเทศเมียนมานะน้ำแม่น้ำกกเนี่ยนะครับคือไหลมาจากประเทศเมียนมานั่นเองไหลมาจากเชียงตุงนั่นน่ะ หอมอ่ะยิ่งเอามาหมักใส่ พริกไทยดำเนื้อกับพริกไทยดำนี่มันเข้ากันดีครับเนื้อวัวอย่างนี้นะ อืม อืม อืม
คนเฒ่าต้องแบ่ง
อืมแบ่งเลย จองที่เพี้ย อืม
ผมดีใจอ่ะเนี่ย
อืม
ไอ้เจ๊ล้ำได้นะขอประโชมมาให้กันเนอะนอกโคตรเนี่ย
<laughs>
อืม
มีโรงเรียนคนเดียวแล้วเนี่ยที่ได้เนี่ย
ออกใหม่ก่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ออกใหม่ เขาบอกมันกินทัฟเฟิลแต่แล้วมันก็ไม่เคยกินเห็ดทัฟเฟิลแต่ว่ามันกินแล้วมันละมุนลิ้นเนาะ นุ่มลิ้นครับ อร่อยมากใครกินก็คือใครกินก็ติดใจครับนี่นะ เอาแค่เอาใส่ผักสลัดทำเป็นน้ำสลัดยำสลัด หอม อร่อยจริง
นุ่มลิ้นอ่ะ
บรรยากาศมากินชาบูขี้เพี้ยตอนเย็นๆนะครับที่ลำน้ำกกนะครับก็ได้อีกบรรยากาศนึงนะครับถ้าเพื่อนๆไปเจอเนื้อหนอกวัวนะครับก็ลองซื้อมาทานกันดูนะครับมันจะมีความนุ่มมีมันแทรกอยู่เจียมจิ้มกับน้ำจิ้มเปรี้ยวก็ไม่เท่าไหร่นะจิ้มกับน้ำจิ้มขมนี่ มันเข้ากันดีดีครับขี้เพี้ยขมๆนะครับซดขี้เพี้ยไปนะครับจิ้มไปได้บรรยากาศอยู่ ริมน้ำเป็นบรรยากาศที่ดีมากครับอ่าก็นั่งกินกันไปยาวๆครับนะร้อนก็ลงแช่น้ำนะครับอันนี้นั่งกับพื้นไปเลยครับนั่งกับน้ำไปเลยครับบรรยากาศดีผักเอามาลวกก็อร่อยนะครับเนี่ยนั่งกินกันไปชิมกันไปครับอ้าวหั่นไปจิ้มไปครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีครับนี่ ย่างก็จิ้มย่างก็จิ้มนะครับคนไม่ชอบขมก็อาจจะทำเป็นน้ำจิ้มมาล่าก็ได้ก็อร่อยนะครับหรือว่าน้ำจิ้ม แบบ original ทั่วไปก็อร่อยครับเนี่ยชิมกันไปยาวๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โอ้เป็นยังไง นั่งมองหน้ากันล็อกๆลึกๆลักๆครับตอนนี้เชฟพงไปไหนรสชาติ
สุดยอดมาก
เออสุดยอดเนาะ
แล้วก็อิ่มมากแล้วเนี่ยตลอดแน่นต้องเลยมันเลยห้าร้อยมาขายแต่พอเหรอ
<laughs> ไปก่อนไปเล่นน้ำเหรอ รอด้วยกันเนาะ
ครับ
ก็เป็นบรรยากาศอยู่ริมน้ำกกครับน่าก็ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนก็นั่งกินนั่งชมบรรยากาศนี่ไปครับเดี๋ยวเนื้อเราเหลือนี่เอาไปลาบส้มถ้าจะม้อเนาะก้อยเปรี้ยวๆครับนี่ ก็กินก็เก็บขยงขยะด้วยนะครับมีคนอื่นเขาก็มันทิ้งหน่อยเดี๋ยวเราเดี๋ยวถ้ามีเราช่วยเก็บได้ก็เชี่ยวกันช่วยกันเก็บไปครับก็เป็นบรรยากาศดีๆนะครับวันนี้ก็ อร่อยสมใจอยากครับได้กินทั้งหนอกวัวเนาะหนอกวัวย่างอร่อยๆเดี๋ยวถ้าเหลือตอนเย็นนี้คุณยายไปทำเป็นลาบลาบเปรี้ยวอ่าก็น่าจะน่าจะอร่อยครับตอนเย็นนี้ก็ คุยกันไปยาวๆนะนัดกับเชฟพงให้ดีๆพรุ่งนี้ต้องมาขูดเสาไฟฟ้าที่สวน <laughs> สวนลุงเด่น ถ้าไม่นัดกันดีๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มาเงินยังไม่จ่ายถ้ายังไม่มานะรอรอพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะ คือทำงานวันนี้ได้เงินอีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้มาถึงก็อะไรอะ
เมื่อเที่ยเบื่อทวงผมได้กะ
<laughs> มาได้มาได้ พอดีเงินหมดมันเงินก็หมดจริงๆด้วยแหละพรุ่งนี้มาเอา
ดูสภาพเถอะพิงแล้วล่ะตอนเนี้ย <laughs> เริ่มพิงแล้วนะ
ฮะ <laughs> อร่อยมันก็
นั่งเองไปได้แล้วตอนนี้
เออ ก็หั่นกินกันไปย่างกันไปครับเนี่ยเนื้อมันอร่อยจริงนะครับเนื้อเนื้อหนอกเนี่ยเขาจะมีเนื้อที่มันติดสันเอาทำแหนมน่าจะอร่อยเดี๋ยวลองไปทำแหนมดูเนี่ยแหนมแหนมเนื้อนะครับเนี่ยอร่อยแล้วก็ย่างไปกินไปนะครับขี้เพี้ยเราจนแบบแห้งๆเลย ก็อยู่กันสองคน เขากลับกันหมดแล้วครับเมื่อกี้คนก็มีคนมีเด็กมีวัยรุ่นมาเล่นน้ำสองคนนะครับก็กลับไปแล้วนะครับก็ขอบคุณเชฟพงหลายๆวันนี้นะมานั่งกินเป็นเพื่อนกันนะครับพรุ่งนี้เตรียมแรงให้เยอะๆวันนี้เลี้ยงกับข้าวเยอะละ พรุ่งนี้ต้อง
มันหูกินยังฮะ
พรุ่งนี้จัดหนักจัดเต็มกินเสาไฟฟ้า
โอ้โห
พรุ่งนี้จะพาเชฟพงไปขูดเสาไฟฟ้าหลังสวน นะ อ่าสบายสบายกันไป
อันนี้เอาจะแต่เนี่ยนะประเด็นที่พี่นะเดี๋ยว
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาเอาเสียมมาด้วยเนอะ
โอ้มันจะสายนั่นแหละมันมีอ่ะ
เอาเสียมเอาเอาจอบมา มีไหมไม่มีเดี๋ยวไปหาให้คืนนี้
ต้องต้องหาละ
หาจอบหาเสียมมาช่วยกันขุดขุดทำเสาไฟซะหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าแล้งนี่กลัวไฟจะไม่ ไม่ก่อบงไม่สวนไม่อะไรเงี้ยถ้ามันไม่ ไฟไหม้หญ้าแถวนั้นมันก็อาจจะไหม้สายไฟโรงเรียนเพราะตอนนี้สายไฟโรงเรียนนี่วางอยู่กับพื้นเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เชฟพงมาช่วยกันขุดหน่อย
เหนื่อยแหมแล
โอ้ส้นุก
ว
อุณหภูมิสามสิบแปด สามสิบเก้าองศาเนี่ย
อ่า
สนุก หน้าใสดี
ผมคิดว่าผมเป็นหมูแดดเดียวเจ้าเนี่ย <laughs> ท้าเกียร์หน่อยจับเบ้เลย
<laughs> เอาไปแล้วนะเชฟพงษ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้ความรักความเมตตาติดตามช่องครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปมีภารกิจอะไรแบบไหนก็ต้องรอติดตาม คลิปนี้ไปแล้วครับอ่ะสวัสดีกล้องหน่อยสวัสดีนะคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะถือกล้องให้หน่อยนะครับไปแล้วครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวคลิปนี้ลุงเด่นขอตัวไปก่อนนะครับก็กินกันยาวๆมีโอกาส เจอ หนอกวัวลองไปทำดูไม่ติดไม่ผิดหวังแน่นอนอร่อยแน่นอนครับก็ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ลุงเด่นขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ
บอยห่อกลับด้วยนะ
ได้ได้ได้ขอให้ครับ